ครับพี่น้องครับ ผมเอานกใหม่นะครับ ขึ้นต้นไม้ต้นกอกตัวนี้ครับ ขึ้นต้นไม้เทื่อแรกนะครับตัวนี้ เอาไปขึ้น เอากรงขึ้นใส่ต้นไม้เนี่ยแค่สองเทื่อครับ มันก็ฮ้องกะเล่นเลยครับ ผมก็เลยลองเอาใส่พะเนียดขึ้นต้นกอกครับ เฮ็ดอยู่นะครับ มีเหียก มีขันโยนอยู่นะครับ นกสองกุกนะครับ นกตัวนี้เนี่ยผมเอาออกมาจากบ้านครับ ผมเอาไว้นำ ตอนแรกผมไว้นำน้าครับ น้าเลี้ยงแล้ว น้าเพิ่นเลยบอกว่าเซาเลี้ยง ผมเลยเอาคืนมาครับ เป็นอายุ 2 ปีเนาะ นกตัวนี้ อายุกรง 2 ปีแล้วครับ เป็นนกสองกุกครับ เสียงกลางครับ ถือว่าเฮ็ดอยู่ครับนกตัวนี้ ผมใส่ถิ่มไว้ครับ นะครับ ฝึกอยู่แถวคอกงัวนะครับ เฮ็ดอยู่ครับ เดี๋ยววันหน้าสิติดไมค์ให้ฟังครับ มันเรียกนกอยู่นะครับ ส่วนเจ้าแต้มใส่ไปพู้นครับ เจ้าแต้มเป็นครูฝึกครับพู้น พอบ่ติดไมค์นี่ฮ้องเลยครับ เจ้าแต้มนี่ บ่ติดไมค์นี่ฮ้องเลย มันอยู่เบิดมื้อพู้นละ ถ้าติดไมค์ปุ๊บเงียบ บ่รู้เป็นหยังกับไมค์ครับ เจ้าแต้มนี่ นี่ครับ นกฝึกครับ สองกุกนะครับ หัวยาวๆ นะครับ เรียกนกนะครับ เสียงกลางนะครับ กลางพอดีมันม่วนแล้วตัวนี้ เป็นสถานะนกพร้อมฝึกครับ พอดีมื้อนี้ผมว่าง ผมก็เลยเอาไปขึ้นต้นไม้ไว้ครับ ขึ้นเสร็จแล้วก็กลับไปกินข้าว ประมาณช่วงบ่ายโมงผมไปกินข้าวครับ ขึ้นต้นไม้ไว้ ผมไปผสมงัวช่วงบ่าย 2 ครึ่งครับ กลับมาช่วง 4 โมง เห็นแต่เพิ่นฮ้องแล้วครับ เฮ็ดล่ะ นกตัวนี้ได้ตอนที่ไปกับเกจิอาจารย์สองคนนะครับ ผู้หนึ่งมันก็ได้เสียไปแล้วครับ อาจารย์หมานครับ อาจารย์คนแรกครับ ที่เพิ่นพาเล่นนกเขา เพิ่นได้บอกได้สอนได้กล่าวไว้ทุกอย่างครับ เป็นผู้พาเล่นผู้นำเล่นครับ อาจารย์หมาน ผู้ที่สองกับอาจารย์เสิร์ชครับ ไปครับอาจารย์สองอาจารย์ แล้วก็ไปกับคนที่สามก็คือปันปานนกเขาใหญ่แหละครับ ตอนนั้นไปกันสี่คนครับผม ได้นกตัวนี้มาครับ เป็นนกสองกุกครับ เสียงกลาง แต่คารมนี่บ่แน่ใจว่าสิมีส่ำใดครับ สิมีฟังบ่ ต้องเบิ่งเพิ่นเล่นเพิ่นเล่นนกก่อนครับ แต่ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง ผมจะนั่งเบิ่งสถานการณ์ก่อนครับ ผมบ่กล้าติดไมค์ครับ นกใหม่ ขนาดเจ้าแต้มนกได้เฉลยเจ็ดตัวก็ยังบ่เล่นอยู่ครับ มื้อสิบ่เล่น ครับ เอามาให้พี่น้องได้รับชมครับ นกใหม่นกฝึกครับ นกฝึกเลยแหละครับ ขึ้นต้นเทื่อแรกครับ ใส่พะเนียดเทื่อแรกครับ ก็เฮ็ดอยู่ครับ ครับ สิพาเบิ่งตนเบิ่งโตครับ นกฝึก ขึ้นต้นไม้สองเทื่อครับ เอาออกมาจากบ้าน นกสองกุกนะครับตัวนี้ มาเอาใส่พะเนียดเทื่อเดียวขึ้นต้นไม้ฮ้องเลยบัดนี้แหม เอา ตัวมันสิฮ้องก็ฮ้องตัวนี้เนาะ เบิ่งครับ นะครับ ฮ้องเลยนะครับ ขึ้นต้นไม้ ใส่พะเนียดขึ้นต้นไม้เทื่อเดียว เทิงเหียก เทิงขันโยน นี่ครับ สองกุกเสียงกลางครับ เป็นนกที่ได้มาจากบ้าน บ้านหยังล่ะกะ ลืมอีกกะได้บัดนี้เนี่ย บ้านโศกสาร เออ เป็นนกที่ได้มาจากบ้านโศกสารนะครับนี่ ตอนนั้นไปต่อกับไปเกจิครับ กับอาจารย์สองสามท่านหมดแล้วครับ อาจารย์ ส.สมานครับ แล้วก็อาจารย์ ส.ประเสริฐครับ แล้วก็ปานปานนกเขาใหญ่ครับ ตอนไปนะ ได้เพิ่นมาครับ จำได้เลยครับ เอามาให้น้าครับ นี่ครับ ตอนได้เพิ่นมาเป็นนกน้อยครับ ลายคอออกบ่ได้เต็มครับ ตอนนี้เป็นนกใหญ่แล้วครับ อายุกรงเพิ่น 2 ปีแล้วครับ 2 ปีกว่าพุ่นละไป ครับ อยากให้เพิ่นจะชัดครับ ซูมเขาเอา ไปใกล้เพิ่นสิดิ้นนะครับ เอาออกมาจากบ้านครับ ห้อยต้นไม้ เฮ็ดเลยครับ เหียกเลย ทั้งเหียกทั้งขันโยนครับ พอเอามาใส่พะเนียดขึ้นต้นไม้มื้อนี้ครับ พอดีมีโอกาส มีเวลาว่าง เล่นเสยเลยครับ เล่นว่ามันเคยขึ้นต้นไม้มาแล้วสองสามรอบ ว่ามันเคยใส่พะเนียดมาแล้ว โอ้ โพดแล้วนกตัวนี้ ครับ เป็นนกตัวยาวๆ นะครับ สนับปีกกัดลายน้อย ครับ หัวยาวๆ เป็นนกบ้านโศกสารนะครับ ออกจากบ้านห้วยค้อครับ ก่อนที่ถึงภูเจ้าค้อก็ประมาณจัก เป็นร่วม 10 กิโลพุ้นละครับนี่ ประมาณนั้น ตัวนี้ถือว่าขึ้นต้นไม้แล้วฮ้องเลยครับ ครับ แต่คารมนี่บ่ให้เห็นปานใดครับ บ่เห็นมีคารมปานใด นกบ่ได้เข้าร่วมครับ ถ้านกเข้าร่วมก็สิฮู้จักว่าคารมมันสิส่ำใดครับพี่น้อง ครับ ตัวหนึ่งครับ นกพร้อมฝึกครับ อายุกรง 2 ปีครับ กว่าด้วยซ้ำหมดแล้ว รอเบิ่งครับ เดี๋ยวจักมื้อว่างๆ สิติดไมค์ครับตัวนี้ เพราะผมจะเอาเพิ่นเฮ็ดแล้วครับนี่ สิติดไมค์กับเจ้าเสียงเฒ่าเลยครับ ปากเบาสูสีเลยครับกับเจ้าเสียงเฒ่านี่ เจ้าเสียงเฒ่าก็ยังเป็น ก็ถือว่าขึ้นสองสามเช้าก็เล่นแล้วครับ เจ้าเสียงเฒ่าตัวนี้คือกันครับนี่ น่าจะบ่พลาด ขนาดขึ้นพันเข้าพะเนียดเทื่อแรกขึ้นต้นไม้เฮ็ดเลยไหมครับ ก็สิว่า กับเบิ่งลายคอครับ เป็นสับๆ พี่น้องครับ น่าสิมีคารมนะครับนี่ นี่ เบิ่งลายคอครับนี่ บ่ได้เรียงกันเป็นแถวนะครับ ลายคอมนๆ ครับ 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 เอาเพิ่นเข้ากรงมันครับ